สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กับโปรเจกต์ ทดสอบ ไม่มีวันจบ ไม่มีจุดจบ part 2เฮ้ สลักก้อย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  อาจจะมีเสียงเบาสักหน่อย เพราะผม อาจจะมีเสียงดังสักหน่อยนะ เพราะผม จะได้ยินนะครับ บางครั้งอาจจะเบาไป ก็ได้นะ นะผมชอบเล่นอย่างนั้น พอได้สั้นไม่มีวันตายนะ ถ้าเกิดโดนแล้วเลือดเหลือหนึ่งหัวใจก็จะไม่ตายเหมือนกันนะ เลือดเหลือครึ่งหัวใจ เอ้ยสเกล เราไม่ค่อยชอบ เราไม่ค่อยบูต้องบูนะตอนเนี้ย ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนของรถหรือว่าอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เจ้าสเกลลิตัน เย่ได้ลูกธนูมาแล้วนะครับ แต่ได้ไม่ได้กระดูกอะอยากได้กระดูก แกะทำไมเกิดเยอะจังช่วงนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ NITY มาเล่นด้วยก็น่าจะได้นะ เล่นแล้วจะได้มีเตียงเนาะ เดี๋ยวเราจะทำบ้าน แล้วก็ขุดเหมือง แต่ไม่เจอเหมือง เนาะ เดี๋ยวขอทำเชดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมสงสัยอยู่ว่าเชดมันจะเหมือนในคอมหรือเปล่า เวลาใส่ของอ่ะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ยังไม่ได้ลอง อันนี้ยังไม่ได้ลอง เอ้ย เหมือน อะเหมือน ผมขอเก็บของไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวของเต็มนะ เดี๋ยวค่อยใช้ เดี๋ยวถ้าเกิดจะใช้ก็มาเอา แล้วกัน เนาะ ว่าไหม เราพกไม้กับเนื้อแกะย่างไว้ในตัวแล้ว เนื้อแกะไว้ในตัวแล้วกันเนาะ ผมไม่เห็นเลยนะเนี่ยว่าไม้อยู่ไหน ใครเห็นมั่ง ผมไม่ถึงด้วยดิ ไหนอะผมกดแล้วทำไมมันไม่ได้โอเคกดได้แล้ว โอเค part นี้ผมก็จะทำ อะไรดีเนาะ แน่นอนตัดไม้ และอาจจะบุกถ้ำ ทดสอบไม่รู้จบนี่โปรเจกต์นี้อาจจะจบไวสักหน่อยนะครับ เที่ยงแล้วผมใช้คำสั่งไม่ได้นะบอกก่อน นี่นะผมจะลองใช้ให้ดูเปิดนะเปิดเป็นอยู่นะแต่ว่า ใช้นี่ใช้ไม่ได้เห็นไหมมันจะไม่ขึ้น นี่นะเห็นไหม มันบอกว่ายัง ต้องปลดล็อกหรือเปล่าผมก็อ่านไม่ออกนะ อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่ง เราจะใช้ที่ขุดไม้ให้ถึงที่สุด ถ้าเกิดเจอเหล็ก เดี๋ยวเราค่อยใช้ที่ขุดหินแล้วกัน โอเค ผมว่ามันอึดอัดอะเจ้าเนี่ยเจ้าที่ขุดไม้เนี่ยกระจอกมากเลยที่ขุดไม้ ผมว่าไปอัปเกรดดิ กลายเป็นระดับหิน กดเข้าผิดเมื่อกี้ แต่ว่ามันกดแบบนั้นไม่ได้อะมันแย่อย่างนึง ผมคาดมา4 อันเลยนะ เผื่อจะได้ใช้ ผมย่างเนื้อแกะไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวก็ต้องไปตัดไม้เพิ่มอีก เดี๋ยวจัดช่องแป๊บ โอเค ค่อยเร็วขึ้นหน่อย สายขุดครับสายขุด ใครเบื่อก็ตัดไปได้เลยนะ ครับ สายบู๊น่าจะอยู่ตรงกลางคืนนะ เฮ้ย เจ้าซอมบี้ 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 เดี๋ยวขอตัด ต่อเลยนะครับ พอดีไปครับทอดมา แป๊บหนึ่งเจอเหมืองด้วย โอ้โห มันเร็วไปไหมเนี่ย ขออุดกันแล้วกันนะ ยังไม่ใช่สายบู ยังไม่ถึงเวลา ที่สมควรจะบู เดี๋ยวขอเล็งก่อน โอเค อุดประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค กดผิดนิดหน่อย เราขุดผิดด้านนี่นะ เราไม่ต้องไปตรงเป๊ะก็ได้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิด เราไม่มีที่ขุดดินเลยดิเขาเรียกอะไรนะโชเวล ไม่มีซะด้วยดิ ฉันก็ต้องใช้ดาบละสินะ แต่ที่จริงผมก็ไม่ค่อยอยากใช้ดาบนั้นเดี๋ยวดาบมันพัง แต่ว่าผมก็มีไม้อยู่ ค่อยค้าใหม่เอาก็ได้ มั้ง ใช้สลับกันอยู่เรื่อยเลย อุ้ยทำอีกแล้ว ผมเกลียด ถ้าเกิดมีเหล็กผมไม่เกลียด ผมจะไม่ลุยก่อนนะ ตอนแรก โอ้โห ได้ยินแล้ว ได้ยินเลยด้วย ผมจะรอดไหมเนี่ย ขึ้นไปก่อนแป๊บ ผมคิดว่ามันน่าจะมืดแล้ว ว่าแล้ว จริงๆแล้ว ผมนอนดีกว่า ผมกลัวเวลาฝนตก คิดว่ามันเกิด พวกนี้มันลมพันเนี่ย โอเค น่าจะทันใช่ไหม ก่อนที่ creeper ไม่ทันแล้วล่ะเราเห็นหรือเปล่า นั่นไง มันอยู่ด้านหน้าโน่นไง หรือว่าเราจะ craft ดาบเตรียมไว้ก่อน น่าจะไม่ทันแล้วล่ะ ก่อนที่มันจะมาหาเรา เราต้อง craft ดาบหินไว้ก่อน ไอ้เจ้านี่มันบ้าซะเหลือเกิน เราคาบไปแล้ว โอเคบูได้ จัดการ จัดการ แล้วมันจะมาแหลกอะไรตอนนี้ ฮะ สายบู creeper โอเค โชคดีไม่โดนตุ้ม ตุ้มนัดเดียวนี่ headshot แน่ headshot นัดเดียวตายครับ ไม่รอด เดี๋ยวขอจัด inventory แป๊บ เจ้าแกะ ผู้น่าสงสาร ว่ารอยอะไรเนี่ย ผมก็ไม่ได้ตัดอะไรมากนะเนี่ย ผมไม่ได้มาขุดเลยนะ เอ มันรอยอะไรวะ ถ้าเกิดใครดู part แรกๆ แล้วเห็นมันเป็นรอยอยู่แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะ ผมก็จำไม่ได้แล้ว ผมไม่ได้ขุด เฮ้ย แกะมันเกิดตรงนี้อะเนี่ย มันมี spawn หรือเปล่า ฮะ เจ้าแกะ ก็ดีดิถ้าเกิดแกะเกิดเยอะๆ เราก็จะได้ตัด มัน คนแกะมันใช้อย่างอื่นด้วย เนาะ เราขอตัดไม้ก่อนแล้วกัน เราต้องใช้ไม้ขาวหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดมีเสียงตือตือตือก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงพัดลม พอดีว่าอากาศร้อนก็เลยเปิดพัดลมนะครับ มันไม่ถึงอ่ะ ท่านก็ เปลี่ยนดาบเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวมันเปลืองพื้นที่อีก โอเค ตัดได้ละ ระยะถึงอยู่ แต่ตรงนั้นละดิ ถึงไหม ไม่ถึงอีก โอ้ย เจ้าหินบ้า เจ้าหินบ้า ไม่ใช่ดิ ไม้ต้นไม้มันสูงๆ มันก็แย่อย่างหนึ่งนะเนี่ย โอเค ผมกดชิปไว้ก่อนแล้วกัน กันตก แล้วก็ตาย นวัตกรรมใหม่ ดูที่ว่ามีไม้อีกหรือเปล่า น่าจะไม่มีแล้วนะ คิดว่านะ เอ้ย แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลเห็น ผมจะช่องผมจะบินอยู่เนี่ย เพราะไอ้เจ้าเนี่ย แอปเปิ้ลแผง โอเค ได้แอปเปิ้ลมา เราเก็บของกันดีกว่า ของจะเต็มละ ของเต็มละ เราเก็บไม้ไว้สัก10อัน 20 อันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอัปเกรดกล่องดีกว่าเนาะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าอัปเกรดแล้วมันจะ เป็นยังไง จังได ใครที่ยังไม่ค่อยเก่งเรื่อง Minecraft เดี๋ยวผมจะสอนนะ คอมเมนต์นะว่า ใครอยากรู้วิธีโหลดเกม Minecraft คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์หรือไม่ก็บอก คอมเมนต์หรือไม่ก็ คอมเมนต์แล้วกันเนาะ คอมเมนต์นะถ้าใครอยากให้ ผม สอนโหลด Minecraft แล้วก็สอน ปรับกลายให้กลายเป็นคอมอ่ะ อันนี้น่าจะรุ่นเบต้าอยู่นะเนี่ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ย demo ทำไมตรง ทีนี้กลายเป็นวัวแล้ว เมื่อก่อนแกะเยอะตอนนี้วัวเยอะ What the heck นู่นไงวัวเต็มหมดเลย เราจะปลูกต้นไม้นะ ทดแทน ทุย ตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็ปลูก เพิ่มอีก แปะ แปะ แล้วก็แปะ แปะ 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 เคหมดแล้ว เจ้าวัวจ๋า ได้หนังด้วยแหละที่ผมฆ่ามันเพราะได้จากก็ได้หนังนะ ตัวเอง หนัง4 อันแล้ว ผมอยากได้หนังสัก5 อัน 6 อันอะไรประมาณนั้นอะ ทำชุดได้ละ ได้ละได้แหละได้แล้วนะน่าจะได้แล้ว ผมก็จำไม่ได้แล้วหมวกมันทำ แบบ นี้ใช่ไหมพอโอเคพอ นึกว่าจะไม่พอซะแล้ว โอเค มนุษย์สวมหมวก ทีนี้หมูเกิดอ่ะ มันสลับกันเกิดหรือเปล่า หรือว่าอะไร หรือว่ายังไงไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมอยู่ๆ ถ้าเกิดมัน8 อันแล้วก็ ผมคิดว่าผมสร้างตัวเผาเพิ่มอีกอันดีกว่านะ โอเค ทำเป็น ชาโคแล้วกัน ชาโคชาโค เดี๋ยวเราจะเผาเนื้อวัวกินกัน เจ้าวัว เดินมาหาข้าซะดีๆ น่าจะครบ8เลยใช่ไหม6 7 8เดี๋ยวจะหาอาหารมากินด้วยดูอาหารสิ ดู มันทำไมต้องทำกับฉันได้ ช่องผมจะบินหรือเปล่าเนี่ย เคแบ่งมาละ ตึ๊บตึ๊บ เคใส่แล้ว ผมทำไว้เยอะๆเลยดีกว่าเนาะ ใส่ได้อีกไหมไม่ได้แล้ว เอ้ยมืดอีกแล้วนะ มันมืดเร็วจังนะเนี่ย จะ20 นาทีแล้ว ช่วงนี้ผมอาจจะอัดนานสักหน่อยนะ20 นาทีบวกอ่ะ ผมสมัครช่องได้แล้วผมก็มันดิ ชอบอ่ะบางครั้งไม่ต้องมาดูอยู่ใช่ไหมล่ะว่าอัดเท่าไหร่ก็ได้ อัด1 ชั่วโมงก็ยังได้เลยใช่หรือเปล่าผมก็ไม่เคยลองนะ ต้อง live stream หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันเนี้ยไม่ทราบเหมือนกัน ขอนอนก่อนเราไม่อยาก อยู่ตอนกลางคืนนะ เราไม่ชอบ ขอเปลี่ยนท่านอนแป๊บ เดี๋ยวเตรียมโคไว้ก่อน มันจะพอหรือเปล่า เฮ้ย ทำไมไฟมันเหลือ0แล้วไอ้นี้มัน What the heck What the heck เค เราจำได้ว่าเราเคยมีกระบองเพชรนะเมื่อตอนแรก part แรก ใช่ไหมใช่ไหม นี่ไงแคคตัส เราทำฟาร์มแคคตัสดีกว่าไหม มันจะได้นั้น โอเค โอเค มันน่าจะทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็วางบล็อก dirt เข้าไปตรง นี้ แล้วก็ ทุบไป จากนั้นก็ นี้ ใช่ไหมทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วพอโตปั๊บเราก็สามารถมาเก็บได้ใช่ไหมล่ะ น่าจะใช่นะ ถ้าผมทำผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่จริงไม่ค่อยต้องการหรอกแคคตัสอะ เอามาลดเดี๋ยว อู้แรงใช้ได้แคคตัส หรือว่าเพราะเราโดน monster ตีไม่ใช่แล้วล่ะ ดูมันลดดิ ผมจะเป็นมนุษย์ใส่หมวก ที่จริงเราทำเป็นเบ็ดตกปลาแล้วมาตกก็ได้นะเนี่ย แถวๆนี้มีน้ำอยู่นะ จำได้ ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นนู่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 นน่ะ นู่นน่ะ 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 ตรงนู้นน่ะ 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 เออ เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้ลูกศรชี้อะ เออ ตรงนู้นเป็นน้ำอะ เออ นั่นแหละ อยากซูมให้ได้นะ แต่ผมซูมไม่เป็น เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปพี่เขาหรือว่าคลิป เพื่อนๆ โอ้ เวล5แล้วฮะ เจ้านี่มันมาจากไหน part แรกหรือเปล่า หรือยังไงไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ผมคิดว่าน่าจะมาตั้งแต่ part แรก โอเคเราไว้ก่อน เราจะใช้แค่2 อัน stick ถ้าเกิดได้ยินเสียงแอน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 นะขออภัยด้วยแล้วกันนะ ขวานอันนี้มันจะใกล้จะพังแล้วถ้าดู รามฟินิตี้ได้เขาเรียกอะไรนะ ความคงทนอะ ที่มันเขียนว่า สมมติว่า 1,300 ทับ 1,276 อะไรประมาณนั้นอะ เคยไม่ต้องลงมอดอะ 26 แล้วกันนะ คลิปนี้เป้าหมาย ฝนตกอีกแล้ว เกลียด เราจะไปเรือ แต่ว่าเราจะไม่ช่วยนะเพราะไม่ได้เนื้อ หนึ่งเพราะไม่ได้เนื้อนั่นแหละก็ เหตุผลจริงๆที่ได้เนื้อและก็ของ ผมไม่รู้นี่คืออะไร ใครนะตัวแซ่บเนี่ย ตัวซีเนี่ย อะไรนี้ก็คือ ช่วยระเบิดความแรก ยังไม่ดู มาย้อนกลับไปดู คลิปนี้ทำอะไรต่อดีอ่ะ ถ้าเรามีโอกาส มันจะไม่มีแรงที่เราเนี่ย ถ้าเกิดมีเสียงเกมดังเกินไปหรือว่าอะไรก็ ให้คอมเมนต์นะคะ ผมก็ฟังไม่ค่อยออก ขออภัยนะที่ไม่ก่อน ถ้างั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณค่ะ